ครับ พบกับรอก Shimano Scorpion DC 2021 นะครับ นี่ อันนี้ผมแกะล้างนะครับ ทำความสะอาด เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ สภาพดีครับ นี่ ใหม่ๆ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำมันทาจาระบีแล้วเดี๋ยว ไปลองเทสกันดูครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม Shimano Scorpion DC นะครับ ตัวนี้เป็นปีเก่า นี้เป็นปีใหม่ 2021
ปลามีแล้ว
เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ การใช้งาน ดูดิ เนี่ยพัดเล่น อันนี้คือเพลง ลองเทสตัวเก่าก่อนนะครับ ระยะอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าสายในสปูลนี่มีน้อย มีอยู่ประมาณ 35 เมตรเอง ดูจากขอบได้นะ เหลือเยอะเลย วีดลั่นๆครับ วีดลั่นๆ ตัวนี้ระยะจะไม่ค่อยดี เนี่ยหมุน ตัวนี้หมุนลื่นไม่ขึ้นมือนะครับ หมุนเนียนๆ ถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ยังเนียนอยู่ ตัวนี้สายมันน้อยมากเกินไปนะครับ มันเลยตีไม่ค่อยออก ตีได้อยู่ประมาณ 25 เมตร ก็ Scorpion DC ตัวนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 5,000 บาทครับ แล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่ 5,600 บาทนะครับ สนใจก็ทัก Facebook ธนพลมาเอี่ยมมาได้เลยนะครับ ใช้งานปกติครับ หมุน <laughs> จี๊ด หมุนลื่นหมุนเนียนครับ ชิปดังปกติ เบรกแน่น ถ้าสายเต็มสปูลนะครับ ตีไปได้อีกเยอะครับ นี่สายมันน้อยเกินไป เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ 2021 ดูบ้างนะครับ ตัวนี้เงินสด 7,500 บาทครับ ตัวใหม่เลย ปี 2021 เงินสด 7,500 เงินผ่อน 7,900 นะครับ นี้ทำระยะได้ดีกว่าหน่อยนึง หลักๆเลยเป็นเพราะว่าสายเยอะกว่านะครับ สายเต็มสปูลมันตีออกง่าย เดี๋ยวฟังเสียงชิปชัดชัดชัดเฮ้ยของหมากัดลานนะ หมาไม่กัด หมากัดเป้าบาส <laughs> เท่านี้
บัตรบายบายบายดิ บายบายดิ
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่บายบายหน่อย
ตัวใหม่และตัวเก่านะครับ Scorpion DC ตัวเก่าจำไม่ได้ว่าปีอะไรแต่ตัวใหม่ปี 2021 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บายบายครับ
ใกล้ไป
บายบายครับ
<laughs>
ให้เห็นตะบัต
บายบาย คุณมา
<laughs>